เนื้อเรื่องภาคใบตองราชินีแวมไพร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก ตอนที่ สิบสอง ลึกเข้าไปเรื่อยๆบนเทือกเขาทรานซินนา เหล่าทหารหาญเดินติดตามสองเจ้าชายไปอย่างไม่ลดละ ไพรพฤษพันนานาออกสีหลากสีตามแต่ละต้นของมันที่ทอดตัวไปตามแนวขุนเขาดังเพลงดุริยางค์แห่งพงไพรสีสันสวยงามที่ขับขานไปบนเทือกเขาทรานซินนา กษัตริย์ดึงม้าย่างเหยาะข่อยพลเดินเท้า ไพรพรรณนาหลากสีทอดตัวยาวเบื้องหน้ายอดเขาที่หิมะปกคลุมช่างดูน่าตราตรึงในห้วงคานึงแห่งเจ้าชายยิ่งนักด้วยว่าสมัยนั้นน้อยคนนักจะได้เดินทางมายลโฉมเทือกเขาทรานซินนา The Great Mountain แห่งนี้ ทหารหาญแต่งชุดทหารห่มคลุมด้วยหนังสัตว์ถือหอกยาวแบกสัมภาระตามกันมาเป็นแนวยาวพวกเขาคุยกันด้วยเสียงเบาๆ ถัดจากส่วนหุบเขาที่มีพันไม้ไปได้ไม่นานก็เจอส่วนที่เป็นทะเลสาบขนาดย่อมย่อมที่เกิดจากฝนตกร่วมกับหิมะที่ละลายตัวเป็นสายน้ำเย็นฉ่ำใสสะอาดช่างดูสวยงามและรับประทานยิ่งนักในยามนี้ที่ทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยมาจากการเดินทาง เจ้าชายสั่งให้ทหารพักลงณที่แห่งนี้แล้วเจ้าชายอเล็กซเบนก็ชวนเจ้าชายคาอึนอโมคินไปชมทะเลสาบ คาอึนน้องพี่นี่คือทะเลสาบยอคาเชียแห่งสายน้ำซินวิสกี้แบร์ที่เป็นแม่น้ำที่ไหลจากตาน้ำในขุนเขานี้เอง แผนที่ระบุว่าดังนั้น ท่านพี่นี่เราเดินลึกมาจนเกือบข้ามกลางขุนเขาทรานซินนาแล้วนะ เจ้าชายคาอึนทรงตรัสตอบพร้อมรอยยิ้ม ไม่นาน เราคงถึงยังทรานซิลเวเนียสถานที่แห่งน้ำตก ห้าร้อย สายช่องทางลงสู่ป่าทราสกานีเบื้องล่าง เจ้าชายอเล็กซเบนทรงตรัสเพิ่ม ทิวทัศน์ที่สวยงามถึงขีดสุดก่อนจะเข้าไปยังป่าอาถรรพ์ต้องสาปในตำนานพื้นบ้านของทรานซิลเวเนียเรา เจ้าชายขาอึนเล่า แล้วไม่นานเจ้าชายทั้งสองก็ควบม้ากลับมารวมตัวอยู่กับเหล่าทหารเดินเท้าแล้วรับประทานอาหารกลางวันกัน ในการเดินทางครั้งนี้นั้นเป็นการเดินทางเพื่อสืบหาว่าเหตุใดจึงมีคนมาตายในป่าเป็นอันมากดังเช่นนี้ และเมื่อทราบแล้วจักได้ระวังหากเป็นศัตรูก็คงจะได้ประชุมกันสร้างหอรบตกแต่งค่ายมั่นทหารเตรียมพร้อมเอาไว้ เมื่อหายคลายเหน็ดเหนื่อยที่ได้เดินทางกันมานานก็ถึงเวลาเดินทางกันต่อพวกเขาเดินทางกันต่อไปในพงพนาแห่งเทือกเขาทรานซินนา The Great Mountain ดินแดนแห่งนกอินทรีเหินบิน ที่นี่มีเสียงร้องของเหล่านกอินทรีป่าแว่วดังมาเป็นระยะระยะ จบตอน ใบตองราชินีแวมไพร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก รบกวนท่านผู้อ่านที่ชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ ทางทีมงาน Nightingale Club X ขอขอบพระคุณผู้ติดตามรับฟังทุกท่านมากๆค่ะ